เพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โรงเรียนบ้านหินแร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการพรศักดิ์เปี่ยมเจริญ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 21 ท่าน จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมทั้งสิ้น 372 คน สิ่งแวดล้อมมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของเรา ร่างกายเราจะแข็งแรงมีสุขภาพดีนั้น ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ เช่น สถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ มีแหล่งน้ำที่มีน้ำดื่มน้ำใช้ใสสะอาด ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พบว่าเป็นสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งคือ เรื่องขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ซึ่งขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆ มีสาเหตุมาจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่และการกำจัดขยะไม่ถูกวิธี
เธอ เธอ อย่าทิ้งแบบนี้ เอาไปทิ้งที่ถังขยะ
พี่ๆ เก็บขยะก่อน
เฉลี่ย 26 ล้านตัน เห็นตัวเลขแล้วตกใจ ทีนี้ถ้าเกิดขยะล้นประเทศ ล้นโลก มันจะส่งผลต่อพวกเรายังไง จะส่งผลเสียต่อประเทศชาติยังไงนะครับ ผลที่ตามมาเยอะแยะมากมาย ไอเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยทำไมมันถึงเกิดทำไมมันถึงล้น ก็เกิดจากการที่พวกเราเนี่ยทุกคนไม่ตระหนัก ไม่ตระหนัก ที่จะช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่นะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ย
จากสาเหตุดังกล่าวข้างต้น โรงเรียนบ้านหินแร่ จึงต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความตระหนัก สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำรงชีวิต มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา สามารถจัดการสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า โดยเริ่มจากการจัดการปัญหาขยะภายในโรงเรียน รณรงค์ให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการทิ้งขยะให้เป็นที่ และมีการคัดแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง
อ้าวเศษข้าวเอาไปไหนเนี่ย เอาไปให้เป็นอาหารปลานะ โอเค